ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้เนี่ยฮะจริงๆแล้วเกิดจากความบังเอิญอีกแล้วผมกำลังคิดคอนเทนต์ของผมได้ขึ้นมาอย่างหนึ่งแต่ว่าขออนุญาตยังอุบไว้ก่อนยังไม่บอกนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตคอนเทนต์นั้นได้ลงแน่นอนนะฮะแต่ว่าผมดันไปเจอปืนปืนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่า ถ้ามึงจะดีขนาดนี้นะ buff อีกแค่นิดเดียวนะผมว่า meta แน่นอนนะฮะปืนนั้นก็คือเจ้าตัวปืน M16 นั่นเองนะฮะแต่ว่าต้องใส่แม็กเป็น auto เนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า M16 เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นยังไงและต้อง buff ตรงไหนเดี๋ยวเข้าไปว่ากันในเกมกันเลยนะครับผมไปลุยกันเลย ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาครับผมเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะปกติของเรานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Hard Point นะครับผมลุย มาเด้น้อง M16 ของพี่นะมันจี๊ดผมบอกเลยขออีกแค่นิด ซัดเข้าไปเต็มหัว ขอบัฟนิดเดียวเท่านั้นแหละมาฮะมีคนมาหรือเปล่า รอเลย โอ้โหใครเขาสโมกวะนะโคตรเท่ หมับเข้าให้เต็มหัวเต็มล้อโอ้ไม่ไหว เติมเลือดก่อน มาแน่นอนเอ้ยเดี๋ยวเอ้า เร็วนักนะเร็วนักนะ มีคนมาครับไม่รู้ว่า ข้างล่างหรือข้างบนข้างบนฮะ ชัดเจนนี่ครับผม โอเค เปิด UAV ไป มีคนมาหรือเปล่า ทำไมเสียงมันแถวนี้ ทำไมหูดูดิครับ <laughs> ระยะไกลๆกลางๆนี่ละลายแป๊บเดียวละลายแป๊บเดียวละลาย คนเหลือไอติมเนี่ยโอเค ปาอย่าเพิ่งปากดีพอปากดีแล้วตายตลอดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องห้ามปากดี เข้าใจไหมนี่ล่ะ อีเดี๋ยวเอาไม่ตายโอเคเมื่อกี้ผมยิงไม่โดนฮะเอาโทษที <laughs> ละ เรียบร้อยกูแตก เลือดผมเหลือน้อยแล้วเจอโอเดนเมื่อกี้โอ้โห ไปไหนครับ ไปไหน เปลี่ยนกระสุนก่อนมีคนมาแน่นอนมีคนมา โอเคเปลี่ยนกระสุนค่อนข้างช้าอุ้ยไม่ทันนะเฮ้ย แต่พูดตรงๆว่าตอนนี้มันยังสู้กาว 5.56 ยากมากครับ เพราะว่ามันมีแรงดีดผมพูดตรงๆนะ บัฟเรื่องแรงดีดเนี่ยจะดีมากเลยครับทั้งแรงดีดแนวตั้งแรงดีดซ้ายขวาเนี่ย มันมีนิดนึงอ่ะ มันไม่นิดแหละมันค่อนข้างเยอะนะครับผมช่วงแรกเนี่ยดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอาจจะดูไม่ค่อยออกเพราะว่าผมคุมปืนเนาะโอเคกูแตก หนีก่อนละจ้า มาเนี่ยเห็นปะ โอ้นี่เฟนเนกนี่หว่า อยู่ไหนจ้า ฮัลโหล What's up man นี่ล่ะละลายไปซะไอ้น้อง คนหรือไอติมไม่รู้ละลายไปก่อนจังหวะนี้ ละลายไปก่อนยิงทะลุ วอลแบงไปที เราค่อยๆเล่นครับ ผมรู้สึกว่าใจโลผมค่อนข้างเร็วนะตอนนี้ซับเข้าหัวไปดิ โอเค วิ่งมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฟเนกแม่งเอ้ยดันเข้ารถถังพอดี ไม่เป็นไรขอใหม่ครับผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วนี่ล่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหลังเข้าครับมาโอ้โหสองโอ้โหลูกพี่สองคนละ ไม่ยอมฮะ ซัดเข้าไปดิ M16 อ่ะมาเหอะกาวก็กาวเหอะมาเจอ M16 ของฉันไปอ่ะ อุ้ยแสบตา ผมลืมใส่ perk ไอ้นี่มา perk กันแฟดนะครับผมนำไปใส่ไอ้ perk ย่องมานะฮะซึ่งผมไม่เล่นย่องอยู่แล้วไม่รู้ใส่มาทำเผือกอะไร <laughs> โอเคย้ายจุดไปฮะ ทุกวันนี้ต้องมานั่งปรับใจโลใหม่ตลอดมือแม่งสั่นไม่รู้เป็นโรคอะไร โอเคมามีคนมา ละลายเป็นน้ำแข็งเลยครับ โอ้โหศัตรูเข้าจุดไปแล้ว มาไหมศัตรูมาฝั่งไหนเนี่ยเฮ้ยมันไม่วิ่งวะ ซัดไปดิ มันแรงมากเลยนะปืนเนี้ย มีคนมาครับมีคนมา มีคนมามีโอ้โห สู้กาวไม่ได้ ผมยิงไอ้กาตัวกาวเนี่ยโดนทุกเม็ดเลยนะเมื่อกี้แต่สู้ไม่ได้ครับ โอเคโอ้แสบตาเหลือเกิน หมับไปหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยโดนซ้อน เจ็บ มีมาหรือเปล่า โอเคแวว <laughs> ใครเขาสไลด์มาวะน่ะ โอเค หมับโอ้เจ็บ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 มุมเราไม่ได้ครับปืนเรา first shot แย่มากครับเพราะว่า แม่งดีดเอา อะไรวะน่ะ ใครไม่เชื่อผมนะเดี๋ยวลองเอาของแต่งผมไปก็ได้ครับคือถ้าแต่งแบบว่า เดี๋ยวมีตัวหนึ่งซัดเข้าไปก่อน ถ้าแต่งแบบคุมแรงดีดนะครับบอกเลยว่าปืนเนี้ยเล่นยากมากซูมก็ช้านะครับเดินก็ช้านะครับ ผมต้องแต่งแบบนี้จริงๆนะครับผม มันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็แต่มันแลกมากับการที่แรงดีดเนี่ยช่วงต้นทุเรศสุดๆไปเลยครับทุเรศมากๆเลยแหละแม่งดีดแม่งเลื้อยเป็นงูอ่ะพูดคำนี้เลย เลื้อยเป็นงูอ่ะโอเคขวามือซับเข้าให้โอเค หลังแตก ช้าเอ๋จ้ะนี่แต่ว่าถ้าโดนนะถ้ายิงโดนแล้วยิงแม่นนะผมบอกเลยว่าศัตรูละลายเป็นน้ำแน่นอนฮะดูหมับเห็นปะ โอ้โห มันแรงเกินน่ะ ไม่ว่ะข้างบนครับขออนุญาตขึ้นก่อน กูขึ้นข้างบนมึงอยู่ข้างล่างรู้สึกโอ้ย เอาเฮ้ยนี่มันผิวจังวะเฮ้ย ชวบ อีกตัวหนึ่งปล่อยรถของเล่นไปก่อนจังหวะนี้แล้วเข้าไปซัดนี่ล่ะอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโอ้โหเป็นไงฮะฝีมือระดับไหนงี้โม้ไปที ปาไปเลย โม้ไม่ได้ฮะโม้กูตายอีกยึดจุดก่อนเลย โอ้ตานี้เพื่อนเราเก่งครับผม โอ้โหระยะนั้นเห็นป่ะผมคุมแทบไม่อยู่เลยอะพอระยะไกลๆแล้วแบบ first shot อะ คุมยากมาก ตอนนี้ผมยึดจุดอยู่คนเดียวฮะไม่เป็นไร ช่วยมั่งช่วยเพื่อนบ้างนะฮะ <laughs> ช่วยเพื่อนบ้างโอ้โธโอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตาแรกของเรานะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่2ตานี้ก็36ตัวฆ่าตาย12นะ
1 hour later.
มาครับผมเข้าสู่เกมที่2วันนี้ แม่ไม่เจอนุกทาวนะถือว่าเป็นอะไรที่โชคร้ายไปหน่อยนะ <laughs> โอเคสวยโอ้ยมือลั่นมือลั่นมือลั่นมือพี่ลั่นไปเองไงน้อง ยืมเพลงพี่แจ๊ดมาก่อน เดี๋ยวโอ้โหเนี่ยมันคุมยากครับผมยอมรับผมคุมไม่อยู่จริงๆนะ โดดหยองหยองแหงแหงเอ้ยไอหมอนี่มายังไง มาใหม่เลยไอ้นี่ไงขโมยปืนผมเหรออย่าครับ ปืนนี้มันเล่นยากไอ้น้องเหมาะสำหรับเทพเจ้านะ เทพเจ้าคีโมนี่แหละซัดไปดิ โอ้ยเกือบแล้วไงเกือบ เพื่อนสู้มันโอ้ยเรียบร้อยนี่แหละขอซัดโอ้โหปืนกาวยิงผม2นัดเกือบ ล่อผมเกินครึ่งหลอดแม่งโคตรแรงเลย แถมลั่นเร็วด้วย ร้องแป๊บ <laughs> สู้ไม่ได้ก็ร้อง ร้องไปดิ ไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะหมายถึงตัวเองอ่ะสู้ไม่ได้ก็ร้องฮะ อ้างไปก่อน เคยโทษคนอื่นก่อนไหมก่อนจะโทษตัวเองอ่ะ ให้คนอื่นผิดไป <laughs> นี่ล่ะ โอเคสวยครับมีอีกตัวหนึ่งเพื่อนเราอยู่ขวาแต่เราต้องโฉบ โฉบเฉียวเฉียวแล้วโฉบ เหมือนเป็นนกเหมือนเป็น เหยี่ยวนี่ล่ะ โฉบแล้วเฉียวโอ้โห คุณครับถ้าปืนไม่ดีจริงทำอย่างนี้ไม่ได้ ปืนมันดีฮะปาก่อนเลย มีคนมาอีกหรือเปล่า มีคนโอ้โหเดี๋ยวเทพเจ้ามาสอง ชวบไปไหนครับ ไอ้น้อง เปลี่ยนกระสุนก่อนเลยเปลี่ยนกระสุนดูเหมือนช้านะแต่ผมว่าโอเคนะ M16 เนี่ยว้ายอะไรครับหน้า ปืนกาวไม่ต้องห่วงครับเกลื่อนแน่นอนโอ้โหดูดิ มันยิงผม3เม็ดเมื่อกี้ผมเกือบน็อก <laughs> เกือบไปเฝ้า พระอินทร์แล้วไงนี่ล่ะ ซัดไปก่อนเลยจังหวะนี้ นี่ล่ะเข้าหัว8สงสัยเจ็บ มาไหม คุมยากหน่อยแต่เล่นอร่อยแน่นอนฮะปืนนี้ซับเฮ้ยโอ้โหแม่งผิวจัด มาดิครับผมเคยกลัวที่ไหนอะแล้วผมกลัวปะล่ะเอาไป3นัดพอ ขออนุญาตวิ่งเลย ขออนุญาตโอ้เดี๋ยว อันนี้ผมโง่เอง เอาใหม่ฮะไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ได้เก่งซ้ำไหนหรอกนี่ซัดไปดิ ไม่ได้เก่งหรอกไอ้น้อง ฉีดอินซูลินก่อนเป็นเบาหวาน โอ้ย แม่งเอ้ยจังหวะนี้ ขอซัดเพื่อนเราอยู่ไหนหมดวะเนี่ยโอเคเข้าไปแล้วหนึ่ง ขอโอ้ยเกือบเมื่อกี้ ผมไป off scope พอดี ยังไงฮะดูครับละลายฮะถ้ายิงโดนนะ ขอฉีดยาแป๊บ ละลายฮะ โอเคมีหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ซับเข้าให้นี่ล่ะ ไม่หรือเปล่าปุ๊บ มีตัวมานะ แต่ว่าเราน่าจะแพ้แล้วครับ เล่นยากครับผมตานี้ แพ้ไปนะครับผมคะแนนโคตรน่าเกลียดเลย <laughs> โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็25 คิวตาย13ถือว่าโดดเด่นอยู่นะในทีมตัวเองแต่ไม่ให้ทีมตรงข้ามนะ <laughs> โอเคนะครับผมของแต่งก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ M16 ผมบอกเลยนะถ้าบัฟเรื่อง แรงดีดอีกนิดนึงอ่ะนะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเนี่ยอีกนิดเดียวนะผมว่าปืนนี้แม่งก๊อตมากๆเลยสู้กับปืนอื่นได้ง่ายมากๆแต่แค่มันคุมยากเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ